สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy อีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของบอนสี พี่จอยสั่งบอนสีมานะคะ คราวนี้สั่งมาจากภาคใต้เลยทีเดียวนะคะ บอนสีที่พี่จอยสั่งมาวันนี้เน้นหัวนะคะ พี่จอยไม่ได้เน้นตรงที่ต้นนะคะ เพราะว่าที่พี่จอยสั่งมาคราวนี้เป็นบอนที่มีหัวใหญ่ เป็นหนุมานออกศึกแล้วก็ หลวงราชเสน่หานะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยซื้อมาเพื่อที่จะเอาหัวมาเพาะนะคะ ก็ได้มา3ต้น 3ต้นก็คือหนุมานออกศึก2ต้น แล้วก็ หลวงราชเสน่หา1ต้นนะคะ หลวงราชเสน่หาออกมาก็เขาก็สดชื่นดี แต่ว่า หนุมานออกศึก คือต้นใบเขาใช้ไม่ได้นะคะ ใบใช้ไม่ได้ พี่จอยก็จะ เอาหัวเข้ามาผ่านะคะ เพื่อนๆจ๋า ที่สั่งมาวันนี้เพื่อ ที่จะ เอาหัวของเขามาผ่านะคะ เพื่อนๆจ๋า เขาก็แพ็คมาอย่างดีใส่ตะกร้ามานะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่น่าจะใส่ตะกร้าเนาะ เพราะว่าหัวก็คือ ไม่ต้องใส่ตะกร้าแล้วนะคะ เอาหัวมันเนาะ เพราะว่าต้นมันใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็น หลวงราชนะคะ หลวงราชเสน่หาก็สดชื่นอยู่นะคะ แต่พี่จอยก็เอามาผ่าหัวทุกต้นนะคะ ตอนนี้ก็รอลุ้นเนาะผ่าหัวแล้วก็ ถ้าเราแยกเป็นชิ้นๆก็รอลุ้นอีกประมาณ3เดือนนะ ถึงจะได้ผลไม่ได้ผลนะคะ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ได้รับชมรับฟังว่า พี่จอยสั่งมา อะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มีเยอะแล้วนะคะ พี่จอยคิดว่าพี่จอยต้องหยุดนะคะ หยุดบ้างนะคะ หยุดซื้อเนาะ ก็รอลุ้นที่พี่จอยเพาะไว้ดีกว่านะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ แล้วก็ เพื่อนที่ FC ทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ เพื่อนๆจ๋า รอลุ้นกับพี่จอยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า
นี่หรือไง อืม เอาผ้าคลุมแบบนี้ หรือว่ากลายเป็นชาวกุยไปแล้ว อยากสนมเซียนโอ้ มีสำนวนหนึ่งที่เคยได้ยินนะ ยอดเสือเป็นเจ้าแห่งเสือ ก็เป็นสามีเป็นเรื่องให้กับชีวิต จึงยอดเสือ เป็นเสือ ก็เป็น เสือ ไปดีกว่า